สวัสดีจ้า มาเด้อค่ะ กินข้าวกับแม่ไหย่น้อย ผักมีเท่าที่เห็น น้ำพริกข่า ส้มปลาทอดเจ้าค่ะ ส้มปลา พริกจากสวนพี่สะใภ้ ข้าวธัญพืชนะคะ เมนูหลากหลายแซ่บๆ วันนี้เดี๋ยวจะให้ดู นี่ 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 นี่จ้า เห็นบ่คะ ปลาส้ม แบ่งแยกถุงเรียบร้อย อันนี้ส้มปลาตะเพียนที่เฮาอบเมื่อกี้เนาะ อันนี้ส้มปลาสวาย อันนี้ส้มปลาจีนค่ะ ส่วนอันนี้ปลาสวายกับปลาจีนสิอบกินมื้ออื่น ซุมนี้รอมันส้มอีกจักหน่อยจั่งสิเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ เพราะว่ามันยังบ่ได้ส้มปานใด แต่ถามว่ากินได้บ่ กินได้ มันพอนุบๆ นี่แหละ มันส้มแต่ส้มบ่แฮงเนาะ แม่น้อยอยากให้มันส้มแฮงกว่านี้ ไป บ่เว้าหลายยายห่างได้บาดนี่ กินข้าวจ้า มาจ้ะ กินข้าวจ้ะ นี่เลย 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 ปิ้งปลาส้มจ้า แซ่บแท้แน่นอน ส้มปลาเมืองขุน มันทันได้เป็นครับ กำลังส้ม มาใต้ท้องเครื่องเนาะ มันเลยนั่งส้ม มันอัน คือหยัง มันช็อต มันช็อตความร้อนในเครื่อง พริก ส้มปลาเมืองขุน เมืองขุนหาญ สิบ่ค่อย สิบ่ค่อยมีน้ำ สิเป็นส้มปลาแบบแห้งๆ อยากกินส้มปลายโส แต่ว่ามื้อเข้าไปซื้อในตลาดนั่น ฝนมันตก เจ้าที่มาจากยโสบ่มี ก็เลยได้ซื้อในขุนหาญ ของขุนหาญก็แซ่บ แต่ว่าหั่นแซ่บคนละอย่าง แซ่บพี่น้อง ได้กินอาหารจากบ้านเกิด ฟินคักฟินแน่ บักพริกหน่วย จากสวนพี่สะใภ้ มึงเด้อวะ บอกกับอ้าย มึงต้องได้กินปลาแดกเขมรเด้อวะ สิซื้อมาให้ แต่ว่าบ่ได้ตำให้ดอก ไปตำกินเองนะ <laughs> สองกระปุก อยู่ใต้โต๊ะ ใส่แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บนัวนัว ปลาแดกเขมร มันตึง มันหอม มันเป็นรสชาติแบบเอกลักษณ์ของเขานะ จักสิบอกว่าจั่งใด ตำแจ่วนี่แซ่บเลยล่ะ อ้ายว่าเอาอย่างละหลายบ่ โอ้ย ก็บ่ละ เอาพอหายอยาก คันเฮาสิเอามาสะสมไว้มันก็ได้อยู่ คันเฮามีตู้แช่หลายเนาะ ตู้แช่แม่น้อยผัดน้อยๆ หนึ่ง แซ่บหลายพี่น้อง เนื้อมันแน่นดี แซ่บกว่าที่ว่าแม่น้อยไปซื้อปลาตะเพียนแล้วมาเฮ็ดกิน เนื้อมันคนละอย่าง คนละ เขาเอิ้นหยังล่ะ รสสัมผัสนะ คนละรสชาติเลย เนื้อปลาแน่นๆ ข้าวกระเทียมเขาเจ้ายัดใส่ ฝนตกเยิมๆ เยิมๆ น้ำพริกข่ากะของโปรด กลาง บักพริกหน่วย โยมลงไปพี่น้อง แซ่บสุดยอด ต้องกราบขอบพระคุณทางบ้านนะจ๊ะ ยังอีกหลายอย่างสิกินให้พี่น้องเบิ่ง ยังปลาทูมัน ยังปลาดุกลาดจากพัทลุง ของแท้เลย กินแกงหน่อไม้หมู่บ้าน แซ่บจนได้เทรอบสอง สองคนกับแม่ปู กินตอนฮ้อนๆ เลย ทั้งกินทั้งเว้า แซ่บเลย หายให้เลย คือบ่แกงจักสองถุง เอา แกงตายบ่สองถุง แค่ถุงเดียวก็จะเต็มหม้อ เป็นภาระกูอีก ตู้เย็นกูบ่มีหม่องแช่เลยว่า บ่คิดว่าสิห่อแน่บ่ยาย ว่าซั่นว่า <laughs> บ่ได้ห่อให้เพิ่นว่า ได้ทั้งบักหุ่ง ได้ทั้งบักเขือเทศสับให้แล้วเรียบร้อย ข้าวหุงแล้ว เพิ่นได้ของโปรดเพิ่นเมื่อวาน อัน บักขามแช่อิ่ม ได้เทิงอัน แกงหน่อไม้ ได้ โอ้ ได้หลายอย่างเนาะ ได้ขนมให้หลานพร้อม เอาฝากไปให้หลานแหน่ มึงสิไปรับหลานบ่ สิไปแวะรับลูกก่อนยาย เอาฝากขนมไปเด็กน้อยสองคนนั่นแน่ ก็บังเอิญมายามแม่น้อยมีขนม คันบ่มีขนมก็อดคือกันละ หลานก็บ่ได้กินดอก อิ่มนะพี่น้อง เท่านี้ก็อยู่ทั้งวันนะจ๊ะ อาหารมื้อ เบิดมื้อได้ มื้อนี้แสงเป็นจั่งใด กล้องแม่น้อยเป็นขาวๆ บ่คักนี่ มาเปิดไฟนี่ใส่แฮงขาวแฮง ก็เลยปิดไฟหลอดนี่ อิ่มแล้วจ้า น่ารักจากใจจ้า รักนะ